เข้าสู่ตอนสุดท้ายของ Justice League Incarnate มาถึงบทสรุปเสียทีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใครยังไม่ตามมาก่อนมีงงแน่นอนนะฮะ แนะนำว่าให้ไปตามใน Infinite Frontier เราได้ทำ playlist ให้สามารถตามไปดูตั้งแต่ต้นเรื่องได้เลยนะครับผม กดดูได้ที่มุมขวาบน ส่วนตอนนี้จะเป็นยังไงไปชมต่อกันได้เลยครับ ในการต่อสู้ระหว่าง Darkseid กับ Empty Hand Darkseid ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตกับโศกนาฏกรรม ที่แม่ของเขานั้นได้ฆ่าภรรยาสุดรักของเขาไป ซึ่งเหตุการณ์นั้นมันจะทำให้เขาไม่ลืมตัวตนที่อยากจะควบคุมทุกอย่าง และมันทำให้เขาฮึกเหิม ต่อสู้กับ Empty Hand ถึงแม้ว่าเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอยู่ อีกด้านหนึ่ง Justice League Incarnate จะต้องต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมตัวเองที่โดน The Great Darkness ครอบงำ มายาใช้จิต Multiverse สัมผัสดูว่าจะสามารถช่วยเพื่อนพวกนี้ได้ยังไงบ้าง และเธอก็ค้นพบครับ เธอสามารถใช้พลังของเธอแบ่งแยกระหว่างความสว่างและความมืดออกจากกันได้ แต่จะต้องใช้ความถี่ที่ตรงกับตัวละคร Multiverse นั้นๆ และคนที่สามารถช่วยเธอได้ก็คือเอเวอรี่ มายาจึงบอกเอเวอรี่ว่าให้ใช้ความเร็วของเธอสร้างความถี่ให้ตรงกับจักรวาลต่างๆของพวกเพื่อนๆ แล้วเธอจะใช้พลังนั้นแบ่งแยกความมืดออกมา แล้วก็สำเร็จครับผมด้วยเวลาอันรวดเร็ว มายาและเอเวอรี่สามารถช่วยเพื่อนๆของพวกเขาได้ Justice League Incarnate กลับมาร่วมทีมได้อีกครั้งได้สำเร็จ โอไรออนทักขึ้นมาเดี๋ยวจะเฉลิมฉลองอะไรกัน สงครามยังไม่จบ เขาต้องรีบไปหยุดพ่อของตัวเองก่อน คาวินก็บอกครับว่า Darkseid เนี่ยไม่ใช่ภัยร้ายหรอก ภัยร้ายตอนนี้ก็คือ The Great Darkness ความหวังเดียวที่จะช่วยจักรวาลนี้ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ Darkseid โอไรออนก็พูดขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราก็คงจะชิบหายกันหมดแล้วแหละ เพราะว่าในตอนนี้ Darkseid แทบจะสู้ Empty Hand ไม่ได้เลยครับ
Darkseid พลังของเจ้านะมันน่าประทับใจ แต่มันเทียบไม่ได้เลยกับผู้ที่ข้ารับใช้อยู่ ก็เพราะแบบนั้นไง เจ้าถึงจะแพ้ เพราะว่าข้าไม่รับใช้ผู้ใด โฮโฮรอยร้าวของ Multiverse ที่เจ้ามอบให้กับข้า มันทำให้ข้าสามารถเชื่อมโยงไปยังท่าน The Great Darkness ได้ ก่อนหน้าข้าก็เหนือกว่าเจ้าอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้น่ะเหรอ เจ้านะเป็นเพียงแค่เห็บหมัดของ Empty Hand ก็เท่านั้น
Darkseid โดนหลังแหวนเข้าไปอย่างจังครับร่างเขากระเด็นมาทับเกือบโดนพวก Justice League Incarnate แล้วจากนั้น Empty Hand ก็ใช้รอยร้าวของ Multiverse ในการสร้าง Oblivion Machine ให้สำเร็จ แล้วมันก็สำเร็จแล้วครับ Oblivion Machine เกิดขึ้นมาแล้ว และมันก็กำลังจะลบคำขอพรของ Superman เพื่อไม่ให้ฉากจบสุดท้ายของซูเปอร์ฮีโร่เป็นเรื่องดีงามอีกต่อไป และ Oblivion Machine มันก็จะเป็นแผลเป็นของจักรวาลนี้ที่จะดูดแสงสว่างส่งไปให้ท่าน The Great Darkness มาเถอะเหล่าเจนทรีจงเข้าไปยังแผลนั้นเพื่อไปหาท่าน The Great Darkness แล้ว Empty Hand ก็ท้าทาย Darkseid ครับว่าเจ้านี่รอคอยการเผชิญหน้ากับ The Great Darkness ไม่ใช่เหรอ ก็เข้ามาสิ ถ้าแกแน่จริง ท้าทายแบบนี้มีเหรอจะยอม Darkseid รีบวิ่งเข้าไปยังแผลของมิติ Multiverse แต่เมื่อเข้าไปแล้วเขาพบกับความมืด
เจ้าอยู่ไหน ไอ้ Great Darkness เผชิญหน้ากับข้าซะ ไอ้ขี้คลาด
เจ้าได้หวนคืนสู่ความว่างเปล่า สถานที่ที่เจ้าสมควรอยู่มาโดยตลอด
เจ้าพยายามจะกล่อมข้าผู้ที่มีจิตใจอันสูงส่งน่ะเหรอ ข้าคือ Darkseid ข้าไม่มีทางถูกควบคุมได้
การควบคุมมันคือภาพมายา จิตใจของเจ้ามันเป็นของข้าอยู่แล้ว ดูเถิด มือขวาของข้านั้นคือมือที่ว่างเปล่า empty hand มันคือมือที่จะช่วงชิงทุกอย่าง ส่วนเจ้าคือมือซ้ายของข้ามาโดยตลอด มันคือกำปั้นที่หวังแต่จะทำลาย
เป็นไปไม่ได้ Darkseid ไม่ใช่ผู้รับใช้ใคร
และกำปั้นก็ไม่อาจต่อต้านต่อร่างกายได้ ข้าไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว Darkseid
ไม่
กลับมาที่ Earth 7 ครับ ดูเหมือนว่า Oblivion Machine แผลเป็นของมันเนี่ย จะค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าปล่อยไว้เป็นแบบนี้จักรวาลคงไม่ดีแน่ โอไรออนจึงบอกว่าให้รีบทำลาย Oblivion Machine ซะ กัปตันแครอทก็แย้งขึ้นมาว่า แล้วเราจะหาอะไรไปทำลายมันได้แหละ เพราะเขาคิดว่าไม่ว่าระเบิดไหน พลังทำลายใดก็ไม่น่าจะสามารถทำลาย Oblivion Machine ในตอนนี้ได้เลย แล้วก็มีคนแย้งมาอีกคนหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่คนใน Justice League Incarnate นั่นคือเกรลแห่ง Apokolips อย่าทำลาย Oblivion Machine นะ เพราะว่า Darkseid ยังติดอยู่ข้างนอกจักรวาลนี้ ถ้าเกิดทำลายไปท่านพ่อจะกลับมายังไงได้ แต่เมื่อเราไปดูคาลิบักครับ ดูเหมือนว่าการที่ต่อสู้กับเจนทรีจะทำให้คาลิบักนั้นกลายเป็นบ้าไปแล้วพูดไม่รู้เรื่อง โอไรออนก็บอกว่าเกรลเธอมีสิทธิ์อะไรที่จะมาห้ามฉัน แล้วดูสิว่า The Great Darkness เนี่ยมันทำอะไรกับพี่ชายของเธอ คาลิบักมันกลายเป็นคนเอ๋อไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรที่จะอยู่ข้างนอกประตูมิตินั้น มันเป็นภัยที่เหนือกว่ากำลังของพวกเรามาก ฉะนั้นแล้วเขาอยากจะให้เกรลเนี่ยร่วมมือกับพวกเขา และนำชาวอโพคาลิปเนี่ยไปช่วย multiverse ด้วยกันดีกว่า เกลได้ฟังแล้วก็ขำครับ อย่างเธอน่ะไม่สามารถนำผู้คนในอโพคาลิปได้หรอก เพราะตามกฎของผู้สืบทอดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ คนที่จะมาแทน Darkseid ได้นั้นมีเพียงคนเดียวในตอนนี้ นั่นก็คือท่านพี่ยังไงล่ะโอไรออน แล้วเกลก็รีบหันไปหากองทัพอโพคาลิปและให้น้อมรับต่อผู้นำอโพคาลิปคนใหม่ เสียงกองทัพของอโพคาลิปก็สรรเสริญเยินยอโอไรออนให้เป็นผู้นำคนใหม่ของพวกเขา โอไรออนคือทุกอย่าง โอไรออนคือทุกสิ่ง Justice League Incarnate ก็หารือกันว่าจะทำยังไงดีเพื่อทำลาย Oblivion Machine ไม่ให้มันแผ่ขยายไปมากกว่านี้ Thunderer ก็เสนอขึ้นมาว่าเขาน่ะเป็นเทพของ Earth 7 เขาสามารถเรียกพลังสายฟ้าให้มากพอที่สามารถทำลายจักรวาลนี้ให้สิ้นซากได้เลย และ Oblivion Machine ก็จะถูกทำลายไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามคาวินก็ไม่ค่อยอยากให้ทำครับ เพราะนั่นก็จะเป็นการจบความหวังของ Thunderer ที่อยากจะสร้าง Earth 7 กลับขึ้นมา แต่ Thunderer ก็บอกว่าถึงจะแก้ไขทุกอย่างให้กลับมาได้ มันก็ไม่เหลืออะไรไว้ให้เขาอยู่แล้ว เพราะเขาคือผู้รอดชีวิตคนเดียวของจักรวาลนี้ ในตอนนี้ House of Hero ที่ Harbinger AI กำลังซ่อมอยู่ มันคือบ้านหลังเดียวของเขาไปแล้วครับ ขอให้เขาได้ลงมือทำเถอะ เพื่อช่วยเพื่อนๆของเขา ที่เคยช่วยเขาในตอนที่เขาไม่เหลือใคร ตกลงตามนั้นก็ได้ครับ แต่มายาก็ขอขึ้นมาก่อนที่จะทำลายขอให้เธอได้ลองเข้าไปช่วยแบร์รี่อาเลนก่อนได้ไหม โดยเธอกับเอเวอรี่เนี่ยจะเข้าไปยังบาดแผลของจักรวาล และใช้พลังของเอเวอรี่ตามพลัง Speed Force ของแบร์รี่ไป คาวินก็ตกลงครับ โดยที่เขากับกัปตันแคลดอตจะไปเป็นกำลังเสริมให้ และก็หันไปบอกอาควาวูเมนว่าถ้าเกิดพวกเขาหายไปนานๆ หรือว่า Oblivion Machine เนี่ยมันไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปแล้ว ก็ให้ทำลายจักรวาลนี้ได้เลย โอเค ตกลงตามนั้นทั้ง 4 คนจึงวิ่งเข้าไปยัง Oblivion Machine และเข้าบาดแผลของมิติไป เมื่อเข้าไปแล้วพวกเขาก็โผล่มาที่เฮ้ยที่ไหนเนี่ย ที่บรรยากาศรอบๆ มันช่างดูเหมือนเป็นการ์ตูนคลาสสิก เอเวอรี่สัมผัสได้ว่าแบร์รี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเดินมาทักทาย พวกเพ่อยากเจอกับลุงแบร์รี่เหรอ เอเวอรี่หันไปมองก็จำได้ทันทีว่านี่คือวอลเลซเวสหนึ่งในคิดแฟลตวอลเลสก็บอกว่าตามมาสิ เดี๋ยวผมพาไปหาคุณลุงแบร์รี่นะ เมื่อเดินไปก็พบกับแบร์รี่อาเลนที่กำลังตัดหญ้าอยู่ครับ เอเวอรี่เห็นปุ๊บก็ดีใจจะวิ่งเข้าไปกอดแบร์รี่ แต่แบร์รี่บอกว่าใจเย็นน้องหนู ฉันรู้จักเธอมาก่อนเหรอ ปรากฏว่าแบร์รี่ไม่รู้จักครับว่าพวกนี้เป็นใคร คาวินจึงแนะนำตัวแล้วก็บอกแบร์รี่ว่าเขาถูก Darkseid ล่อหลอกให้ทำร้าย multiverse แล้วตอนนี้เขาก็ถูกกักขังอยู่ในมิติปริศนา ซึ่งแบร์รี่อาจจะมีความสุขกับมัน แต่แท้จริงแล้วมันคือห้องกรงกักขังแบร์รี่ไว้ตั้งหาก แบร์รี่บอกกรงขังอะไรกัน ที่นี่น่ะมันอย่างกับสวรรค์ เขาไม่สามารถมีความสุขไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วนะเนี่ย แล้วแบร์รี่ก็ขอตัวครับ ว่าต้องรีบเข้าไปหาคุณแม่ที่อยู่ในบ้านก่อน คาวินไม่ยอม บอกว่าแบร์รี่คุณต้องมากับเรา สายตาแบร์รี่เปลี่ยนไป แล้วก็หันกลับไปตบคาวิน ที่นี่มันคือที่ที่ฉันสมควรอยู่มาโดยตลอด อย่ามายุ่งกับฉัน จะเอายังไงต่อดีล่ะนี่ เหมือนกับว่าแบร์รี่ไม่อยากออกไปจากที่นี่เลย แต่แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกคนที่มาหา Justice League Incarnate นั่นก็คือพาไรอา ผู้ที่จับแบร์รี่มากักขังใน Earth Flat 1นี่เอง เขาบอกว่าเรา Justice Incarnate ไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ เพราะจักรวาลนี้มันยังเปราะบางเกินไปที่จะให้เกิดการ cross over กันได้ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะพาไลอาสามารถทำให้คนมีความสุขเหมือนแบร์รี่ได้นะ เพียงแค่จับมือเขาก็เท่านั้น มายาก็รีบห้ามทันทีครับว่าอย่าไปแตะต้องโดนตัวมันนะ เราต้องออกไปจากที่นี่กันแล้ว แล้วเธอก็วาร์ปทุกคนให้ออกไปจากจักรวาล Earth Flat 1ที่ Earth 7 ตอนนี้ Oblivion Machine ได้สร้างแผลเป็นของ Multiverse ให้ขยายกว้างออกไปจนไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้วครับ Aquawoman จึงสั่งการให้ Thunderer นั้นจัดการได้ทันทีเลย โอไรออนก็เดินมาบอก Aquawoman ว่าเขาไม่สามารถรับข้อเสนอที่เป็นหัวหน้าของ Justice League Incarnate ได้ต่อไป เพราะตอนนี้เขาต้องแบกรับอาณาจักรของท่านพ่อที่มันสำคัญมากกว่า เขาต้องทำสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเป็นไปได้มาก่อน คือประสานรอยร้าวระหว่าง New Genesis และ Apokolips ด้วยกัน แล้วจากนั้นเขาจะนำผู้คนไปต่อกรกับ The Great Darkness อีกที Aquawoman จึงไล่ครับบอกงั้นไปเลยไม่ต้องรอพวกเธอ โอไรออนจึงสั่งให้กองทัพ Apokolips เข้าไปที่ Boom Tube เพื่อเดินทางไปยังที่ New Genesis แล้วทันเดอร์ก็ได้นั่ง House of Hero มารับไดโนคอปกับ Aquawoman ขึ้นสถานีไป ตอนนี้ได้เวลาที่เขาจะทำลายจักรวาลบ้านเกิดของตัวเอง ทันเดอร์ได้มุ่งเข้าสู่ Oblivion Machine และก็รวบรวมกำลังดึงพลังสายฟ้าฟาดทั้งหมดมาไว้ที่เขา ลาก่อน Earth 7ได้ถูกทำลายย่อยยับ เมื่อ House of Hero ได้บินออกไป แมรี่มาเวลสังเกตเห็นว่ากลุ่มของคาวินนั้นได้ล่องลอยอยู่บนอวกาศอยู่ พวกเขาจึงรีบเข้าไปรับกลุ่มนั้นเข้ามายัง House of Hero คาวินก็ต่อว่ามายาว่าน่าจะให้เขาลองคุยกับพาไรอาซะก่อน ก่อนที่จะวาร์ปกลับมายังที่นี่ มายาก็เถียงครับว่าคาวินคุณไม่ได้เห็นฉันอย่างที่ฉันเห็น เพราะพาไรอาน่ะมันคือเสียงของ The Great Darkness แถมเขายังมีพลังนุภาพมากกว่า Empty Hand และ Darkseid เสียอีก มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต่อสู้กับเขาเลย และเมื่อเธอได้เห็นเขาปรากฏตัวเท่านั้นแหละ มายาก็รับรู้ได้ทันทีครับ พาไรอาได้แอบสร้างกองทัพแห่งความชั่วร้ายอยู่ใน Breach ช่องว่างระหว่างจักรวาล และตอนนี้ความมืดของมันนั้นก็ได้แผ่ขยายมายังในจักรวาลนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งมันได้อีกต่อไป เมื่อได้ยินแบบนั้นคาวินก็บอกให้ไดโนคอปปรับเส้นทางไปยังจักรวาล Earth ศูนย์เพราะในช่วงเวลานี้พวกเขาต้องการให้ Justice League ในเวอร์ชั่นต้นฉบับมาช่วยพวกเขาแล้วล่ะ ในความมืดมิดพาไรอาได้มารายงานสถานการณ์ต่อ The Great Darkness ว่า Justice League Incarnate ได้กระทำการเป็นไปตามแผนของ The Great Darkness ถึงพวกมันสามารถปิดรอยแผลของจักรวาลได้ แต่เส้นแบ่งระหว่าง Multiverse 1 และ Multiverse 2 มันก็อ่อนแรงมาก และตอนนี้ Darkseid ได้กลับคืนสู่ร่างกายของ The Great Darkness แล้ว ขึ้นอยู่กับเวลาว่าเราจะเลือกโจมตีช่วงไหน และหากท่าน The Great Darkness ได้รักษาสัญญาตามที่บอกกับพาไรอาไว้ ความเจ็บปวดของพวกเราจะได้สิ้นสุดเสียที แล้วก็เผยให้เห็นว่าโซ่ตรวนต่างๆนั้นได้ผูกรัดเข้ากับร่างของ Darkseid The Great Darkness ได้บอกให้เขานั้นตื่นขึ้น จงจดจำให้ได้ว่าเจ้าเคยเป็นอะไรมา จงกลายเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดมิดนั้นเสียเถิด ติดตามต่อใน The Death of Justice League ความตายของ Justice League จบไปแล้วครับสำหรับ Justice League Incarnate โดยตอนต่อไปฮะเราจะไปต่อกันใน Death of the Justice League ที่จะผูกเรื่องราวทุกอย่างครับจาก Infinite Frontier ไปสู่ Dark Crisis ก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับ Justice League Incarnate นี้ก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามกันมา หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องเรา สามารถกดปุ่มจอยด้านล่างได้เลยนะครับ และเราก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่สามารถติดตามเราได้ นั่นก็คือช่อง Good Joe เพราะนอกจาก DC แล้วมันยังมีสิ่งอื่นๆครับใน Pop Culture ที่ผมชอบเหมือนกัน ก็สามารถไปกด Subscribe รอคอนเทนต์ใหม่ๆในช่อง Good Joe ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆของเราได้ทันที ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ